นะครับ แกได้ยินนะครับว่าทางสมาคมเนี่ยจะจัด อะไรอ่ะ มีนวดฝ่าเท้านวดตัวโครงการ โอ เอ็ม เนี่ย แกฟังแกสนใจแต่แกไม่เปิดใจมาแกบอก คือได้ฟังแกก็น่าจะทำได้เบื้องต้นแกว่า <laughs> เอ เอ ไม้เท้าขาวอ่ะแกบอกแกฟังเดินซ้ายแกงขวาเดินขวาแกงซ้ายเนี่ยแกฟังแกน่าจะทำได้ ก็เลยพูดไปพูดมานะครับเจ้าที่ผมเจ้าที่ของเทศบาลเขาก็เลย <coughs> แนะนำ นะครับพวกเราก็ช่วยกันพูดแนะนำ <coughs> แล้วแกก็เริ่มเปิดใจขึ้นแกก็เลยออกมานะครับออกมาเนี่ยแกก็มานวดตัวนวดฝ่าเท้าเนี่ย จะเป็นผลดีกับแกในอนาคตถ้าเกิดว่าแกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ นะครับวิชาเนี้ย <coughs> ถึงจะ อย่างโจนัสอาจจะเรียน ยังเป็นวัยรุ่นอาจจะยังยังไม่เหมาะตัวนี้แต่อนาคต นะครับอาจจะเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้ในอนาคตเพราะว่าคนตาบอดเนี่ย การประกอบอาชีพเนี่ยมันมีน้อย ทางเลือกมันมีน้อยเนาะ นวด ลอตเตอรี่ แล้วก็แสดงความสามารถในที่สาธารณะสำหรับนวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพถือว่าต้นๆของคนตาบอดเลย แล้วก็อาชีพ อาชีพขายลอตเตอรี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพต้นๆแต่ณปัจจุบันนี้ ถือว่า ไม่ใช่เรื่องที่มั่นคง สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีออนไลน์มา ทดแทนหวยใบไปแล้วตอนนี้ก็ถือว่า คนตาบอดมีผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกวันนี้ ฉะนั้น ทั้งเรื่องการประกอบอาชีพของคนตาบอดเนี่ยน้อยลงน้อยลงทุกต่อ ถ้าใครไม่รีบพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับจะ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 อนาคตจะจะยากจะลำบากหน่อยเนาะดังนั้นถ้าท่านใดนะครับมีเพื่อน นะครับมีเพื่อนมีพี่มีน้องที่เป็นคนตาบอดเนี่ยหรือใครก็ได้รู้จักกันช่วยแนะนำ ช่วยพูด ชักชวนนะครับให้เข้ามา พัฒนาตัวเองนะครับเพราะว่า ไม่ว่าตาดีตาบอดเนี่ยเราต้องอยู่เราต้องกินเนาะ เราต้องมีเงินใช้ ทุกวันนี้เราต้องยอมรับแล้วนะครับว่า เออนะครับการทำมาหากินการได้รับการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแหละ ทุกคนเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ ศึกษาเสร็จต้องมีอาชีพอาชีพเสร็จต้องมีครอบครัวที่มั่นคง นะครับ นะครับ ถ้าพ่อมาอะไรบอกเด้อผมก็จะนะครับพูดไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> ช่วงหลังมาเนี่ยผมรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะ เนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้นวันนี้เมื่อเช้าเริ่มดีขึ้น นะครับเพราะว่าโควิดรุ่นตัวใหม่มาเนาะก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมนะคุณป่านเนาะสนิทกันเยอะเลย นะครับ ได้เสียชีวิตกระทันหันเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ว่าเป็นไข้ไออยู่เจ็ดวันว่างั้น แต่วินิจฉัยว่าหัวใจวายเฉียบพลันนะครับตายกระทันหัน ล่าสุด ช่วงเดือนที่แล้วหรือเปล่าไป ทานเหล้ากับโก้กับ ทานเหล้ากับโก้แล้วก็ตาโอด้วยนะวันนั้นเนาะ เออแต่เป็นเรื่องแปลกนะแกแกไปกินเหล้าเนี่ย เด็กเสิร์ฟว่า เด็กเสิร์ฟว่ามีคนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งเนี่ยเด็กเสิร์ฟก็เห็น แต่ที่ไหนได้ก็มีแค่สองสามคนเอง เด็กเสิร์ฟเขาว่าไหนอีกคนหนึ่งนะว่างั้นเป็นเป็นเรื่องที่แปลกๆมากเลยนะ เด็กเสิร์ฟเขามองเห็นว่ามีคนมาด้วยอีกคนหนึ่ง นะครับช่วงเดือนมีนาหรือเปล่าใช่ไหมที่ไปกินเหล้าด้วยกัน ล่าสุด นะครับเวลาประชุมกันกองประชุมคณะอนุเนี่ย คุณปานนะครับก็จะช่วยพวกเราเยอะ กระซิบข้างหูกับผมเลยว่าเนี่ยพี่ไปอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยแกช่วยเราเยอะมาก ถือว่าเป็นมือขวาของสมาคมเลยก็ว่าได้เวลาพิจารณาโครงการ และแกจะบอกคุณอิฟเจ้าที่ที่ดูแลโครงการนะว่าโครงการของคนตาบอดเนี่ย ถ้าเป็นนวดฝ่าเท้านวดตัวเนี่ยหรือจะเป็น โอ เอ็ม เนี่ยคือไม่ต้องไปแตะเขาเลยมันเป็นหลักสูตร ถ้าไปตัดไปอะไรเขาเนี่ยมันจะผิดหลักสูตรเขา แกพูดกับอิฟอย่างนั้นเนี่ยแกโทรมาเล่าผมมานะ แกถือว่าปากเป็นเสียงของพวกเราได้เยอะ ถ้าจะตัดก็คือตัดโครงการโครงการอื่นๆอย่างโครงการธรรมนาโครงการอื่นๆเนี่ยอันนี้ค่อยไปดู คือแนะนำอิฟอย่างนั้นเลยนะครับ คือเราก็ขาดมือขวาเลยครับนี่ เวลาพิจารณาโครงการก็เราต้องใช้ความสามารถและเด้อนายกสุชาติ <laughs> ความสามารถเยอะเลยกันเนี่ย ไม่มีมือขวาอะไรไหน <laughs> ไม่มีมือขวาอะไรกันเนี่ยเสร็จเลยเนาะ นั่นแหละผมต้องกลับมาบอกว่าเฮ้ยยังไงก็ดูแลแกหน่อยเวลาพิจารณาโครงการผ่านเพราะว่าแกช่วยเราเยอะในคณะการกองคณะอนุนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นคนเด่นคนเด่นก็ลาออกไป นะ นะครับ นะครับทางพวกเราก็ได้ไป ร่วมงานแสดงความเสียใจกับครอบครัวขุนป่านนะ สุทศเขาก้านะครับเป็นคนจังหวัดสุรินทร์แต่ มาเป็นเจ้าที่พมจที่นี่แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่นะครับก็ได้เสียชีวิตกระทันหันนะครับก็ ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดเนาะกับสมาคม นะครับ พวกเราสนิทกันเยอะ โดยเฉพาะไอ้ไอ้คำผานสนิทกันเยอะมากไม่รู้มาไหมคำผาน หรือมาวันไหนเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าผมก็ไลน์ไปบอกอยู่ว่า ไม่รู้มาไหมเพราะว่าแกสนิทกับไอ้ผานเนี่ยเยอะ พอ นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็พูดไปเรื่อยๆเนาะถ้านะถ้า อ่าถ้าพวกเราเนาะที่มาพักอยู่ที่นี่ ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องเนาะ อาหารการกินอันไหนกินไม่ได้อันไหนทานได้อันไหนชอบทานอะไร แบบไหนนะครับก็ก็บอกแม่ครัวบอกเจ้าหน้าที่ หรือ มันเกิด ว่านอนไม่ดีมีมดมีอะไรเนี่ยคือเรามองไม่เห็นแล้วก็ก็ดูนะครับเพราะว่าชั้นสองเนี่ยบางครั้งมันจะมีมดถ้าเรามันอยู่ที่เราแหละถ้าเรากินอาหารไม่เก็บเนี่ยมดจะขึ้นนะ นะครับไอ้นัดเนี่ยมาเอ่อเอาเชลได้มาพ่นประจำเลยนะเพราะมดมันขึ้น นะครับขณะพวกเราก็เก็บเก็บทานอะไรก็เก็บเก็บทำดูแลความสะอาดนะครับ หรือนะครับตรงไหนที่มันชำรุดอะไรเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาเนาะพวกเราอยู่ด้วยกันก็ช่วยช่วยกันดู อาคารนี้ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งก็ของพวกเราเนาะ รู้ไหมว่ากว่าจะได้อาคารตรงนี้มาเนี่ยนะครับผมเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ นะครับครั้งแรกอยู่สมาคมเก่าเนี่ย เราตรวจมาตรฐานองค์กรเนี่ยผมไปเซ็นหนังสือเจ็ดวัน นอนดึกเจ็ดวัน วันวันที่เขาจะมาประเมินวันพวกนี้วันนี้ผมน็อกเลย หัวฟาดพื้นนะเนี่ยนั่นเป็นรอยตำหนิที่คิ้วทุกวันยังลองเป็นรอยตำหนิเลย นะ เนาะกว่าจะได้อาคารตรงนี้มาเนี่ยนะครับเราต้องเข้าหาผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ แล้วก็เข้าหา นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะทุกวันนี้ท่านได้รับเอ่ออะไร ตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะเป็นพระเทพราชสีมาภรณ์ใช่ไหม เนาะ แต่ก่อนเป็นพระราชสีมาภรณ์ตอนนี้เป็นพระเทพราชพระเทพสีมาภรณ์อะไรสักอย่างเนี่ยนุก็จำไม่ได้แล้ว ท่านให้ความเมตตาเรามากนะท่านเป็นทานเป็นประธานพระป่าผู้ว่าก็เป็นประธานพระป่าฝ่ายฆราวาสให้ นะครับต้องช่วยกันเนาะตอนนั้นโอ้โหวิ่งเต้นกันกว่าจะได้งบประมาณมานะครับมีอาคารตรงนี้ก็ถือว่า ได้มาฝึกอาชีพให้พวกเราเนี่ยได้พวกเราก็ได้ประโยชน์กันเนาะ นั่นแหละตรงไหนที่มันชำรุดหรือว่าตรงไหนที่มันบกพร่องอะไรยังไงเนี่ย พวกเราก็ต้องบอกต้องคุยด้วยอันไหนก็ช่วยกันทนุถนอมเด้อจะเปิดประตูก็เปิดเบาๆเนาะเปิดบางทีมันตกล่องมันนะนะ เปิดตุ้มตกล่องเนี่ยผมก็ผลัก ผมก็ขยับใส่ไว้อยู่เรื่อยๆเห็นว่ามันตกล่องบ่อยเนาะแต่ว่าช่วยกันเปิดเบาๆทนุถนอมเนาะอาคาร สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นนะตรงเนี้ยสี่ล้านสี่ สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นเฉพาะตัวอาคาร ที่อีกล้านหนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสองแสนนะครับแล้วก็อุปกรณ์สำนักงานอื่นๆต่อเติมโอ้โหหมดไปเยอะมากเลย นะครับ นะครับ จะเราเราจะซื้อที่เพิ่มไหมสุชาติ อ่าสองงานห้าสิบตารางตารางวาสิบห้าล้านตรงหน้าหน้าเราเนี่ย <laughs> สิบห้าล้าน น้อยแต่สุชาติไล่ฟังโทรไปเช็คราคาว่า สองงานกับอ่าห้าสิบตารางห้าสิบสองตารางวาห้าสิบสี่ตารางวาเนี่ย สิบห้าล้านไหม สิบห้าล้านอ่ะกู สองงานกว่าสองงานครึ่งเอา โอ้สิบห้าล้านไหม เออเนาะเนี่ย ก็พยายามขยับขยายแต่ว่าเราก็โอ้โหเนาะที่ในโคราชแพงเยอะมากเลยนะครับแล้วก็คือเราไม่หยุดแค่นี้หรอกนะเพราะว่า นะครับ เขาเรียกว่า คิดวางแผนกันว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีที่สักแห่งหนึ่งที่เราจะ เป็นอ่าน่าจะเป็นศูนย์ ฝึกอาชีพโดยตรงโดยไม่ต้องมาพักตรงนี้เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าเอาจริงแล้วคับแคบเนาะ เอาก็จริงแล้วจึงจะคับแคบไปนิดนึงแต่แต่ก็ยังดีที่เรามีใช้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็ขยับขยายเอา เนาะ แล้วขยับขยายเหมือนศูนย์บริการคนตาบอดแห่งชาติเดี๋ยวก็ย้ายไปอยู่บางบอนแล้วเนาะคันนี้เนาะ เออนะครับโครงการหลายร้อยล้านเลยนะครับของบางบอนเนาะ แล้วก็จะเลียนแบบคันนี้ แล้วก็จะเลียนแบบศูนย์บางบอนเหมือนกันเนาะครับทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก็ได้รับ นะครับ บริจาคที่จาก สมเด็จพระเทพนะครับห้าไร่กว่า นะครับก็ท่านนายกเอกกมล แพทย์ชยนันท์นะครับก็ได้บริหารจัดการเรื่อง อ่าที่ตรงนั้นเป็นลงทุนในการ ถมที่สร้างอาคารเพื่อ นะครับสำหรับคนตาบอดจะไปฝึกอาชีพจะไปทำกิจกรรมต่างๆจะอยู่ตรงนั้นอนาคตจะอยู่ตรงนั้นเยอะ เพราะว่าที่มันกว้างเนาะ ซอยบนอยู่ทุกวันนี้ที่ที่มันก็โอเคอยู่แต่มันจะคับแคบไปนิดนึงเพราะว่า อนาคตมันก็ต้องเติบโต นะครับเติบโตเพราะคนตาบอดก็มาใช้บริการกันเยอะขึ้น นะครับ คนตาบอดทั่วประเทศเกินหนึ่งแสนเท่าไหร่ห้า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันกว่ารายเนาะเยอะมาก เยอะที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้หนึ่งแสนเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่ อ่าแต่ก่อนหนึ่งหมื่นสี่พันนะ เพราะว่าข้อมูลไม่เมื่อก่อนเขาไม่อัปเดตกับกับส่วนกลางเนาะ พออัปเดตไปมาไปมาไปมาปั๊บเหลือจากหนึ่งหมื่นสี่พันเนี่ยเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าเพราะว่าที่เหลือคือเสียชีวิต ย้ายภูมิลำเนาออกไปเงี้ย นะครับพอดีเสียชีวิตเขาไม่ได้อัปเดตกันไง ก็เลยทุกวันนี้ก็หนึ่งหมื่นเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าแต่ก็เยอะนะครับเป็นจังหวัดที่ มีคนตาบอดเยอะที่สุด นะครับ นะครับก็ว่า ได้รับโอกาสจากสมาคมก็ก็ไปส่วนหนึ่งแต่ว่ายังน้อยอยู่นะครับเพราะว่า ทางสมาคมเนี่ย มีข้อจำกัดในการของงบประมาณว่า นวดจะได้ปีละหนึ่งรุ่นเจ็ดคน ฉะนั้นการผลิตเจ็ดคนต่อปีเนี่ย กับคนตาบอดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าเนี่ยมัน <laughs> ก็เรียกว่ามันไม่สมดุลกันเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้อีกคันนี้ ถ้าเราจะไปต่อรองอะไรก็ก็ก็ยากอีก ฉะนั้นเราก็ได้เท่าที่ได้ก่อนเนาะเราเราได้ที่ได้ก่อนคนไหนที่จะมีความประสงค์จะไปต่อยอดที่ศูนย์จรัญนะครับ ต่อยอดที่ อื่นๆนะครับจะมีศูนย์ฝึกอาชีพให้คนตาบอดเนี่ยก็บอกสมาคมนะสมาคมก็จะ ประสานงานแล้วก็นำพา นำพาไป เนาะ นะครับ เพราะว่าหลายรุ่นหลายคนเนาะทางสมาคมก็ประสานงานไปไม่ว่าปากเกร็ดก็ดีศูนย์บริการคนตาบอดแห่งชาติก็ดีนะครับคอฟิลก็ดี นะครับ นะครับ ก็ มีความประสงค์ก็แจ้งมาเนาะต่อไปนี้นะครับถือว่าเห็นว่าพร้อมแล้วนะครับต่อไปนะครับลำดับต่อไปก็ได้รับเกียรติจาก ท่านผอ.พรชัยกับไปหกผู้อำนวยการศูนย์บริการคนตาบอดแห่งชาตินะครับ อ่าจะเป็นตัวแทนมอบใบประกาศนียบัตร อบรมนวดฝ่าเท้าในครั้งนี้กับของที่ระลึก ขอเรียนเชิญครับ ตากล้องพวกตากล้องและสมาสมาชิกเตรียมพร้อมนะครับเชิญครับเชิญ ท่าน
ค่ะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ นายชัยชนะหลวงลาดค่ะ
ถ่ายภาพครับเป็นที่ระลึกเนาะเป็นที่เป็นที่ว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเรา ได้ผ่านการฝึกอบรมนะครับนวดฝ่าเท้าแล้วนะครับ ลำดับต่อไปท่านต่อไปครับเชิญครับ
ยัง โอเค ลำดับต่อไปค่ะ นายดาวรุ่งรวยจังหลีดค่ะ ลำดับต่อไปนางสงวนลาดเหลาค่ะ ลำดับต่อไปนายพิงค์สิวกระโทก ลำดับต่อไปนายอดิศักดิ์โพสูงเนินค่ะ ลำดับต่อไปนายประสิทธิ์ลบไพลีค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ นายหัสดงปัญญาวันค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ อุปกรณ์ในการนวดขอเชิญท่าน ทรงกฎเพชรคอกสูงนะครับ วิทยากรเพื่อให้ความรู้เป็นผู้มอบอุปกรณ์นวดให้กับ ผู้เข้าอบรมครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ นายพิงค์สิวกระโทกค่ะ ลำดับต่อไปนางสงวนลาดเหลาค่ะ ลำดับต่อไปนายดาวรุ่งรวยจังหลีดค่ะ ลำดับต่อไปนายชัยชนะหลวงลาด ลำดับต่อไปนายประสิทธิ์ลบไพลีค่ะ ลำดับต่อไปนายหัสดงปัญญาวันค่ะ ลำดับต่อไปนายอดิศักดิ์โพสูงเนินค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนาะ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นพิธีปิด นะครับโครงการนวดฝ่าเท้าสำหรับคนตาบอดโดย ท่านนายกสุชาตินะครับจะเป็น ประธานพิธีปิดโครงการขอเรียนเชิญท่านนายกสุชาตินะครับ กล่าวพิธีปิดโครงการเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับโอ้ดังดี ครับขอบคุณครับ ครับเรียนท่านผอ.พรชัยนะครับ แล้วก็ท่านทรงกฎเนาะก็เป็นวิทยากรแล้วก็ครูกวางนะครับจำชื่อจริงไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมทุกท่านเนาะ วันนี้ก็เป็นหมอนวดนะครับหมอนวดรุ่นต่อยอดจากโครงการที่แล้วนะครับ เนาะจากโครงการนวดไทยเพื่อสุขภาพนะครับ ก็ผมเองเนาะสำหรับโครงการนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นมามาเรียนด้วยนะครับซึ่งโครงการที่แล้วก็ได้เรียนอยู่ สองสาม วันนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการอบรมนวดนะครับ ในหลายๆโครงการนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนนะครับ ก็ได้ได้มีโอกาสเนาะจัดฝึกตั้งแต่ปีห้าห้านะครับซึ่งเป็นปีที่ยังไม่ได้ไม่ได้มีหลักสูตรอะไรนะครับ ก็เห็นถึง พัฒนาการของการนวดนะครับจนมาเป็นหลักสูตรแล้วก็มีสถาบันของเรานะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็เป็น โครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับก็เป็น โครงการอย่างที่ท่านบุญเลี้ยงเล่าเลยก็คือว่าเราก็ต้องไปไฟเอาไปสู้เอานะครับซึ่งตอนนี้ก็บุคคลสำคัญเลยเนาะถือว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับคุณปาน เวลาเราพิจารณาโครงการอะไรก็ท่านก็จะช่วยเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ สิบกว่าวันเนาะนะครับแปดสิบชั่วโมง ก็คิดว่าทุกท่านนะครับจะ เก็บเกี่ยวนะครับความรู้แล้วก็ได้ฝึกทักษะนะครับเพื่อที่จะเอาไป ประกอบอาชีพนะครับอาชีพในอนาคตเนาะเพื่อเลี้ยงดูตนเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง ครูโก้นะครับเป็นวิทยากรนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับจนวันสุดท้ายแล้วก็ผอ.พรชัยนะครับที่ ท่าน เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับเสียสละเวลาเนาะมา ให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ในนามศูนย์บริการคนตาบอดนครราชสีมานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางวิทยากรนะครับขอบคุณ ผู้เข้าร่วมเนาะทุกท่านนะครับที่ตั้งใจเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ รอบแรกแล้วก็รอบที่สองนะครับซึ่งเป็นโครงการต่อยอดกันนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะเอาไป ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็เดี๋ยว หลังจากเสร็จโครงการนะครับเราก็จะ <coughs> ดำเนินการยื่นขึ้นทะเบียนนะครับเป็น ผู้ให้บริการเนาะผู้ให้บริการนวดถูกต้องตามกฎหมายนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงเลยนะครับ ก็ขออวยพรทุกท่านเนาะประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานนะครับแล้วก็ถ้า ทางศูนย์บริการหรือสมาคมนะครับก็ขาดตกบกพร่องอันไหนที่ดูแล ไม่ดีเนาะต้องกราบขออภัยนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ ขออนุญาตปิดโครงการนะครับฝึกอบรมทักษะการนวดฝ่าเท้า เพื่อสุขภาพสำหรับ คนตาบอดเนาะหลักสูตร แปดสิบ ชั่วโมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านนายกสุชาติด่านกระโทกค่ะต่อไปเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
นครราชสีมา เป็นดังแสงสว่างนำพา พัฒนาคนตาบอดให้ก้าวไกล ภัยใดๆที่เข้ามาเราไม่หวั่น ร่วมฝ่าฟันสร้างฝันอันสดใส ศูนย์บริการชมรมมาร่วมใจ สร้างงานไว้เป็นอาชีพหล่อเลี้ยงตน นวดแผนไทยหัตถกรรมเราส่งเสริม คอยเพิ่มเติมดนตรีกีฬาเด่น เทคโนโลยีอาชีพที่มุ่งเน้น นั่นคือเส้นทางไปสู่ความเจริญ ขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่ต่างล้วนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือมา อบอุ่นตรึงจิตในเมตตา ไม่เลือนลาฝังติดในดวงฤทัย สายเลือดผู้กล้าท่านท้าวสุรนารี บารมีแผ่กึกก้องไพศาล สมาคมเราขอปฏิญาณ จะทำงานด้วยหัวใจมุ่งมั่น และศรัทธา พวกเราสมาคมคนตาบอด นครราชสีมา เป็นดังแสงสว่างนำพา พัฒนาคนตาบอดให้ก้าวไกล ภัยใดๆที่เข้ามาเราไม่หวั่น ร่วมฝ่าฟันสร้างฝันอันสดใส ศูนย์บริการชมรมมาร่วมใจ สร้างงานไว้เป็นอาชีพหล่อเลี้ยงตน นวดแผนไทยหัตถกรรมเราส่งเสริม คอยเพิ่มเติมดนตรีกีฬาเด่น เทคโนโลยีอาชีพที่มุ่งเน้น นั่นคือเส้นทางไปสู่ความเจริญ ขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่ต่างล้วนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือมา อบอุ่นตรึงจิตในเมตตา ไม่เลือนลาฝังติดในดวงฤทัย สายเลือดผู้กล้าท่านท้าวสุรนารี บารมีแผ่คือก้องไพศาล สมาคมเราขอปฏิญาณ จะทำงานด้วยหัวใจมุ่งมั่น และศรัทธา